ในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับมีคำศัพท์มากมายนับไม่ถ้วนนะครับซึ่งมันนะครับล้วนแต่มีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิดีโอนี้นะครับที่มีชื่อว่า HODL นะครับและคำว่า HODL นั้นคืออะไรนะครับไปดูเลยครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด
ซึ่งคำว่า HODL ในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับแท้จริงแล้วมาจากคำว่า hold นะครับที่แปลว่าการถือหรือว่าการถือครองนะครับโดยเป็นการสะกดผิดของผู้ใช้รายหนึ่งในฟอรัม BitTalk นะครับว่า I am holding นะครับซึ่งณขณะนั้นนะครับราคาของ Bitcoin ได้ร่วงลงอย่างมากนะครับแล้วก็ตัวเขาเองนะครับก็ยังถูกบอกเลิกจากคนรักอีกด้วยนะครับจึงทำให้เขานะครับพิมพ์ข้อความด้วยความเมามายนะครับแล้วก็ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับพร้อมกับบอกว่าตัวเขาเองนั้นนะครับไม่ใช่เทรดเดอร์ที่ดีนักนะครับแต่ว่ายังยืนยันนะครับที่จะถือ Bitcoin ต่อไปนะครับจนทำให้ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับกลายเป็นมีมดังนะครับในโลกของตลาดคริปโตเคอเรนซีไปเลยนั่นเองครับดังนั้นนะครับคำว่า HODL ในตลาดคริปโตเคอเรนซีนั้นนะครับก็มีความหมายว่าการถือครองสินทรัพย์ดิจิตัลไว้อย่างยาวนานนะครับถึงแม้ว่าราคาจะร่วงลงก็ตามนะครับก็ยังจะไม่ยอมขายอย่างเด็ดขาดนะครับอารมณ์ประมาณว่าติดดอยอย่างหนักนะครับแต่ก็ยังไม่ยอมขายนะครับเพราะหวังว่าราคานั้นจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับและในปัจจุบันนี้เองนะครับถึงแม้ว่าคำคำนี้จะฟังดูเป็นเรื่องตลกก็ตามนะครับก็ยังมีเทรดเดอร์เป็นจำนวนมากนะครับที่ใช้มันเป็นกลยุทธ์ในการถือครองสินทรัพย์ไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับเพราะหวังว่ามูลค่าของสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนั้นๆนะครับจะมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและถ้าคุณนะครับอยากใช้กลยุทธ์แบบนี้บ้างนะครับก็อย่าลืมศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็แนวโน้มของเหรียญนั้นๆก่อนนะครับว่าแนวโน้มของมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะไม่งั้นนะครับเงินลงทุนของคุณอาจจะติดลบจนไม่เหลือเลยก็ได้นะครับและนี่นะครับก็คือความหมายของคำว่า HODL นะครับและถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด